ผมชื่อทนงทวยนามสกุลคงควรคอย
ธนง
ทวยครับทวยไม่ใช่ คงควรคอยนามสกุลครับ
คงคอย
คงควรคอย
อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าสะกดให้ดิฉันทีละตัวนะคะ
ฮัลโหลครับ
เออดิฉัน คุณลูกค้าคะ
ครับ
แจ้งดิฉันอีกรอบได้ไหมคะ
ชื่อทนงทวยครับคงควรคอย ทะนงทวยทอทหาร
คงควร
คงควรคอยครับไม่ใช่ทะนงทวยทอทหารนอหนูงองูทนง ทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทนงทวย
ธนง
ทนงทวยครับนามสกุลคงควรคอย
ธนง
ทนงทวยครับทวยทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทออัวยอทวย
ธนง
ทวยครับทวยไม่ใช่
ธนงทวย
อ่าทนงทวยคงควรคอยนามสกุลครับ
คงคอย
คงควรคอย ทนงทวยคงควรคอย ขำ ไม่รู้มันขำ
คุณลูกค้าชื่อว่าอะไรนะคะ
ทะนงทวยครับคงควรคอย
อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าสะกดให้ดิฉันทีละตัวนะคะ
ได้ครับผมทอทหารครับทะ ทอทหารนอหนูงองูครับนง
เดี๋ยวเราพูดนะคะ ทอทหารทอทหารแล้วก็อะไรต่อนะคะ
ทอทหารนอหนูงองูครับทนง
ค่ะ
แล้วก็ทวยครับทอทหารวอแหวนยอยักษ์ทวยทออัวยอทวย
อ่า
อ่าอันนี้ชื่อครับแล้วก็ นามสกุลครับคงควรคอย คอควายงองูครับคง แล้วก็คอควายวอแหวนรอเรือครับควร คอควายออ่างยอยักษ์ครับคอย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณลูกค้าชื่อคุณธนงทวยคงควรคอย
อ่าทนงทวยคงควรคอยครับใช่ครับ
อ่าอันนี้ถูกต้องนะคะที่ดิฉันกล่าวเมื่อกี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ กรุณาถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันทำการตรวจเช็คให้นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณที่ถือสายรอนะคะ
ครับ
คุณธนง
ทนงทวยครับ
อะไรนะคะ
ทนงทวยคงควรคอย
ทนงทวย คงควร
คง คงควรคอย
พี่แกล้งผม
พี่แกล้งผมปะเนี่ย ผมไปทำบัตรประชาชนเขาก็สะกดชื่อผมถูกกันนะ
ค่ะทางลูกค้าชื่อว่า
ครับ คุณทะนงทวยทะนงทวยครับทะนงทวย คงควรคอย คงควรคอยครับ
ควร
ทนงทวยคงควรคอย
ค่ะเดี๋ยวนะขอโทษค่ะ
ครับ
ไม่ถูกค่ะขอโทษค่ะ โอเคค่ะ
ครับครับ
คุณลูกค้าชื่อธนงทวย
ทนงทวยครับอ่า
คงคอยควร
คงควรคอยครับ คงควรคอย
ค่ะเดี๋ยวนะคะที่ทางสอบสวนของผมคงไม่มีพัสดุนะคะคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อไม่มีนะฮะโอเคครับ